สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับ วิธีการที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้แบบ โดยใช้หลักปรัชญาเพียงข้อเดียวนะข้อเดียวเท่านั้นง่ายๆสั้นๆผมจะบอกว่าหัวข้อในวันนี้คือหลักปรัชญาเพียงข้อเดียวที่สามารถ ใช้ผลิตเงินได้อย่างมหาศาล ผมจะบอกว่าอย่างแรกที่เป็น keyword สำคัญเลยนะ ก็คือหลักปรัชญานี้คือคุณสามารถ มองเห็น ปัญหา ได้หรือเปล่าแล้วถ้าคุณมองเห็นปัญหาเนี่ยอย่างเช่นว่าอาจจะมีสิ่งยุบยับเต็มไปหมดเลยแต่คุณต้องเห็นปัญหาก่อนคุณต้องเห็นปัญหาในสิ่งที่ยุบยับนั้นแต่ไม่ใช่แค่เห็นปัญหาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคุณต้องเห็นโอกาสในปัญหานั้นด้วยแต่นั่นคือข้อที่ผมจะมาพูดถัดไป เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าถ้าคุณแก้ปัญหาใช่ถ้าคุณเห็นปัญหา คุณไม่ใช่ว่าแค่เห็นปัญหาอย่างเดียว คุณต้องแก้ปัญหานั้นให้ได้ด้วยถ้าถามว่าถ้าคุณแก้ปัญหาได้เงินจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างเช่นสมมติคุณเห็นคนมีความทุกข์ อย่างเช่นอาชีพความจริงอาชีพหมอดูก็เป็นอาชีพที่แก้ปัญหาให้ผู้คน นะครับผมแก้ปัญหาให้ผู้คนถ้าเกิดสมมุติว่าแต่ความจริงผมจะบอกว่าหมอดูเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมอันนี้ผมไม่ได้มาพูดอะไรนะแต่ผมจะบอกว่าถ้าหมอดูเนี่ยสมมุติว่า ผมไปเห็นคนคนหนึ่งอะทุกข์มากเลยแล้วผมรู้ว่าเขาทุกข์ถ้าผมรู้นะ แล้วผมก็ไปขอดูลายมือเขาตอนแรกผมอาจจะไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่แต่ผมก็รู้ว่าเขามีปัญหาพอสืบไปสืบมาก็รู้ว่าเขามีปัญหาแล้วเจาะลึกเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆสุดท้าย อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องตัวเงินแต่สุดท้าย มันจะกลายเป็นเรื่องตัวเงินขึ้นมาทันที อันนี้ผมใบ้ให้นะ แต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าคุณแก้ปัญหาให้ผู้คนได้เนี่ยผมสรุปเลยก็แล้วกัน คุณจะได้รับเงิน อันนี้พอเข้าใจนะสมมติว่าถ้าคุณเป็นเซลล์ขายของคุณไม่สามารถรู้ถึงปัญหาของเขาได้ คุณก็จะไม่ได้รับเงินแต่ถ้าคุณรู้ถึงปัญหาของเขาว่าเขาต้องการแก้ไขตรงไหนจุดไหนจุดไหนจุดไหน เนี่ยแหละคุณถึงจะได้รับเงินแล้วบางทีถ้าคุณเห็นปัญหาแล้วคุณแก้เขาได้ นั่นแหละเงินมาหาความจริงปัญหาเนี่ย ไอ้เนี่ยวิธีเนี้ยใช้ได้ทุกกรณีใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ในการหาเงินทุกประเภทถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้ปัญหาเขานี่คือหลักปรัชญาของ หลักจักรวาลเลยก็คือคุณจะต้องรู้ถึงปัญหาก่อนแล้วคุณต้องแก้ปัญหาสิ่งนั้นให้ได้บางทีคุณรู้ว่าจะทำยังไงถึงแก้ปัญหาระดับจุลภาค นี่คือปัญหาข้อเล็กสุดๆแต่ถ้าคุณต้องไปแก้ปัญหาระดับมหาภาคได้เนี่ยแหละคุณถึงจะเป็น ผู้ที่ ได้รับเงินจำนวนมหาศาล ผมจะว่าคนที่ร่ำรวยมหาศาลอย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กถามว่า Facebook เกิดมาเพื่ออะไรก็แก้ปัญหาของคนจำนวนมากว่าใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างทั่วโลกเพราะทั่วโลกสามารถติดต่อกันด้วย Facebook แต่ว่าถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตแก้เพื่ออะไรก็เพื่อทำให้ก็คล้ายกับ Facebook ก็คือติดต่อกันทั่วเป็นเหมือนกับเครือข่ายที่ติดต่อโยงใยเหมือนกับเว็บไซต์อะไรต่างๆนั่นแหละผมก็จึงบอกว่าการติดต่อสื่อสาร ด้วยอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นมาจากอินเทอร์เน็ตก่อน Facebook นะก็คือมันทำให้ทั่วโลกสามารถติดต่อกันเชื่อมต่อกันได้ ด้วย วงจรของอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมใบ้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าพออินเทอร์เน็ตติดต่อด้วยเครือข่ายไร้สาย มีมือถือมี Facebook มีอะไรมันแก้ปัญหาไหมแต่ก่อนคนเรากว่าจะเดินทางติดต่ออะไรมันยังไม่ได้แต่พอมีสิ่งนี้ขึ้นมาติดต่อกันง่ายขึ้นถามว่าแก้ปัญหาไหมแก้ปัญหาในการ ติดต่อหรือการสื่อสารนี่แหละผมจะบอกว่าคนพวกนั้นได้เขารวยเท่าไหร่ผมจะบอกว่า คุณคงรู้ว่าเขารวยมากๆนี่แหละคือวิธีการแก้ปัญหาผู้คนแต่คุณไม่ต้องไปมองถึงระดับนั้น คุณถ้าเกิดคุณอยากจะ ได้เงินอยากจะร่ำรวยคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณก็ต้องแก้ปัญหาของผู้คนจะเอาสักระดับไหนคุณก็ต้องแก้ปัญหาของผู้คนเล็กๆให้ได้ก่อน แล้วค่อยใหญ่ไปเรื่อยๆผมจะบอกว่าถ้าคุณมองเห็นปัญหา คุณต้องมองเห็นปัญหานะ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงินอันนี้ผมคงไม่ต้องยกตัวอย่างเดี๋ยวขอยกตัวอย่างหน่อยอย่างเช่น คุณรู้ว่าใครต้องการสิ่งนี้คนที่มีปัญหากำลังต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม ปัญหาอย่างเช่นว่าเขาไม่มีที่วางมือถือ เขาไม่มีที่ไลฟ์สด คุณก็ต้องขายสิ่งนี้ให้ได้กับคนที่มันมีปัญหา นั่นแหละแต่เราหาว่าเราจะขายกับใครอะไรยังไงคุณก็ต้องหาคนเหล่านั้นเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยี มากมายก่ายกองเราก็ต้องขายให้กับ เราก็ต้องเอา เทคโนโลยีเกิดมาเพื่ออะไรเดี๋ยวผมขอย้อนไปก่อนว่า เทคโนโลยีเกิดมาเพื่อที่จะ แก้ปัญหาสำหรับคนที่ ต้องการขายสิ่งนี้เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่คิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมาจึงได้ประโยชน์ผมอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าทำยังไงถึงจะขายนี้ได้เพราะมันมีลู่ทางอยู่แล้วสมัยนี้คนที่จะขายสิ่งนี้ที่ผมชี้เนี่ย มันมีเยอะแยะเดี๋ยวนี้แป๊บๆเดี๋ยวเขาก็ขายได้แล้วถ้าเป็นคนที่มีไอเดียหรือหัวการค้าเก่งๆแต่คนที่หัวการค้าเก่งเหนือขึ้นไปอีกคือคนที่คิดสิ่งที่จะทำให้เขาเหล่านี้ขายได้คืออะไรคือไลฟ์สดอะไรพวกนี้ประดิษฐ์พวก เฟซบุ๊กหรือเพจขึ้นมาหรืออะไรต่างๆที่มันมีเครื่องมือเทคโนโลยีก่ายกองเขาผลิตขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นนักลงทุนล่ะ ถ้าคุณเป็นนักลงทุน ผมพูดคำว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะนี่พูดถึงในแง่นี้ คุณก็ต้องเห็นปัญหาก่อน แล้วก็อย่าทำในสิ่งที่คนอื่นนิยมทำกัน คืออะไร อันนี้หลักปรัชญาเพียงข้อเดียวที่ผมจะพูดนะ คือมันรวมอยู่ในสิ่งเดียวกันหมดวันนี้ผมจะพูดไม่มากเพราะผมเอาความลับสวรรค์มาเปิดอันนี้ถือเป็นความลับสวรรค์นะ ความจริงมันก็คือหลักปรัชญาเพียงข้อเดียว มันไม่เรียกว่าความลับสวรรค์หรอก มันเรียกว่าสิ่งที่อยู่ใน หลักการคิดหรือแง่คิดของคน ผมจะบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ถ้า นักลงทุนสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ คนคนนั้นจะรวย แต่ถามว่าคนส่วนใหญ่ไม่ทำกัน อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงเวลาที่หุ้นลงดิ่งๆ หรือเกิดวิกฤตอะไรหนักๆ ถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ซื้อซะล่ะ จริงไหม นี่ผมพูดแล้วนะ ก็คือเวลาที่มีอะไรตกๆ อย่างเช่นสมมุติว่า ไม่พูดดีกว่าชื่อหุ้นแต่เวลาที่หุ้นตัวนั้นลงเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดี หรือว่าหุ้นไอ้นั่นน่ะตอนที่ปิดอะไรนะที่ตอนนั้นสนามบินน่ะ คือมันลงหนักเลยนะ ทำไมไม่มีคนไปซื้อ แต่คนมักจะด่าบอกว่าไอ้นั่นมัน ช่วยอย่างงู้นช่วยอย่างนี้ คนจะมองเห็นปัญหาอย่างเดียว เห็นปัญหาแล้วก็เห็นถึงความชั่วร้าย เห็นแค่เนี่ย แต่ว่าไม่ยอมไป แก้ปัญหา <laughs> ใช่ ไม่ยอมแก้ปัญหาหรือไม่ยอมเห็นโอกาสในที่นี้ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคือสิ่งสำคัญ นี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงนักลงทุน ว่านักลงทุนที่ฉลาดจะทำแบบนี้ แล้วส่วนคนที่ จะ แก้ปัญหาให้ผู้คนก็เหมือนกัน คนที่แก้ปัญหาให้ผู้คนได้ ก็อย่างเช่นหมอดูเหมือนอะไรอย่างต่างๆที่ผมพูดหมายถึงผมนะ ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น ผมจะบอกทีหลังแป๊บหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้ามองวิกฤตเป็นโอกาสและเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆให้กลายเป็นดี เพราะฉะนั้นหรือมองมันออกอะแล้วในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่ามองไม่เห็น คุณจะได้ผลตอบแทนมหาศาล อย่างเช่นว่าแก้ปัญหาในสิ่งที่คนอื่นเขา มองไม่ออก อย่างเช่นว่าคุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนมาปรึกษาผม แล้วผมมองเห็นในจุดๆนั้นแล้วผมแนะนำคุณไป คุณก็อาจจะให้ค่าดูหมอหรือว่าค่าอะไรผมมาหรือค่าปรึกษา เนี่ยในที่นี้ผมก็ได้เงินแล้ว และถ้าผมดู10คน ผมดู20คน แต่ทีนี้ผมเหนื่อย ผมอาจจะมีวิธีการดูแบบออนไลน์หรือว่าสอนทีเดียวแบบ100คน สอนทีเดียวแบบครั้งหนึ่งได้1,000คนเลย อันนี้ผมก็จะบอกประมาณนี้ นี่คือการมองให้เห็น ปัญหานะ แล้วถ้าเกิดผมบอกว่าโอ๊ยผมเหนื่อยนี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ ถ้าผมเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้วผมขี้เกียจดูแล้ว ผมไม่อยากดูหมอแล้ว ผมก็อาจจะมาทำเป็นแบบระบบที่กระจายทีละมากๆ แล้วว่าดูทีเดียวได้1,000คนทำไง ผมก็อาจจะทำคลิป หรือว่าอาจจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาทำเป็นคอร์สสอนเพื่อให้มีคนที่ สามารถดูได้แทนผมเยอะๆ อันนี้ไง ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันเป็นแบบนี้ เนี่ยแหละวิธีการที่ บอกประมาณนี้นะครับผมมันจะต้องมีการคิดที่มองเห็นปัญหาก่อนแล้วก็มองเห็นทางแก้และทางแก้ตรงนั้นแหละถ้าคุณแก้ปัญหาสิ่งนั้นได้หรือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้มันก็จะกลายเป็นเงิน ประมาณนี้ครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใครออกจากคลิปไปแล้วก็กดเข้ามาใต้ข้อความด้านคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็จบไปสำหรับเรื่องวันนี้คือหลักปรัชญาเพียงข้อเดียวที่สามารถใช้ผลิตเงินได้มหาศาลนะครับผมก็ประมาณนี้ที่ผมจะพูดวันนี้ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาอยากจะโค้ชกับผมก็อย่างที่ผมบอกเลย ID tharush256หรือจะเป็น Line OA ก็ได้ที่จะติดต่อผมผมมี2ช่องทางคือ Line tharush26เป็นช่องทางส่วนตัวช่องทางหลักแล้วก็ Line OA เป็นช่องทางรองที่ผมทำขึ้นมาเพราะสักวัน Line tharush26มันต้องเต็มอ่ะ ก็เลยมีช่องทาง OA และช่องทางสำรอง นะครับผมแต่ตอนนี้เริ่มเข้ามาได้แล้ว Line OA ก็กดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA ได้แล้วนะครับผมหรือจะมาดูใน Line OA ก็ได้หรือ Line tharush26ก็ได้ลายมือพี่ซี2อย่างหรือจะดู2อย่างในอย่างหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาโค้ชมาปรึกษาผมดูผ่านทางออนไลน์สดๆส่วนตัวนะครับผมก็เป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณไปนะครับผมแบบทางออนไลน์นะครับผมแบบว่า speakerphone สดๆกันไม่ได้แบบว่าเราพิมพ์เราอะไรอย่างนี้กันนะเราคุยส่วนตัวสดๆกันเลยและส่วนใครที่ต้องการมาดูหมอที่สำนักงานนะครับผม ก็มีแบบคราวนี้เห็นตัวเป็นๆแบบปรึกษาสดๆกันใครที่มีปัญหาส่วนตัวแบบว่ายาวๆหรือต้องการปรึกษาธุรกิจแบบต้องการให้ธุรกิจก้าวกระโดดแบบใหญ่ๆหรืออะไรยังไงเนี่ยหรือมีปัญหาจริงๆแบบว่า exclusive จริงๆเนี่ยแนะนำเป็นแบบ ที่สำนักงานนะครับผมขอ location ขอที่อยู่มาได้แล้วมีหลายคนที่เป็นคนดังๆคนใหญ่คนโตคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายเนี่ยหรือบางคนก็เป็นคนที่ต้องการที่จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนพวกไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาผมมากมายแม้ว่าอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็นดาราศิลปิน เป็นคนที่มีชื่อเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาผมเป็น CEO ก็มีนะครับผมที่มาปรึกษาผมแบบระดับ VIP ก็ที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับผม VIP เป็นอย่างไรเป็นแบบลายมือพี่ซีของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบสี่อย่างแบบที่สำนักงานแล้วก็แบบธรรมดาที่สำนักงานลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่ง ก็ถ้าใครที่ยังไม่อยากแบบ VIP ก็ธรรมดาที่สำนักงานก่อนได้หรือจะแบบออนไลน์ก็ได้ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โชคดีครับ